กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่สามสิบสองครับ สวยงามยามเช้าเช้าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระกำแพงลีลาครับ กำแพงเขย่งครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ กรอบพลาสติกกันน้ำครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลๆเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ เนื้อโลหะเก่าเก่ามันมันเลยครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่หกครับ เป็นพระผงครับ สิ่งป้อนเหยื่อครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ เนื้อนุ่มๆเนียนๆแน่นๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ มาพร้อมตลับสแตนเลสพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระท่ากระดานครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำค่ำมันมันเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ น่าจะเป็นพระกุครับ ลงรักเก่าครับ นางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีเม็ดไข่ปลาด้วยครับ เนื้อแก่งแก่งมันๆเลยครับด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ มาพร้อมตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นเลยครับ แน่นแน่นมันมันเลยครับ สามร้อยบาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีเม็ดไข่ปลาด้วยครับ เกศทะลุซุ้มครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับรูปเจดีย์ครับ ปั๊มหมึกตายางครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งมันมันเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำมันมันเลยครับ น่ามองครับ น่าบูชาครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงครับพิมพ์สองหน้าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆนวลๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าๆแตกลายงาเลยครับ อยู่ในตลับสแตนเลสครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เก่งๆเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ สามร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ สวยน่ามองน่าบูชาครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ หนุ่มๆแน่นๆ แก่งๆ มันๆเลยครับ สวยครบสูตรครับ มีคราบลาลักษณ์เลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระปางลีลาครับ ข้างเม็ดครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วเป็นพระกุครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันมันแก่งแก่งแน่นๆเลยครับด้านหลังพุนๆเลยครับ สวยเย้ายวนใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ เนื้อตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นพระปิดตาครับเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระสมเด็จ สายลุงครับ ฝังตะกรุดครับ ตะกรุดทองคำหรือเปล่าครับ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพรครับ สมเด็จสายลุงหลวงพ่อแพรครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับแก่งๆเลยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับจังหวัดชัยนาทครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นเหรียญครับพระธาตุพนมช่วยไทยครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อแก่งๆมันๆเลยครับ สวยเล้าใจเลยครับ สามร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จเก่าครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นพระสุมกอครับเนื้อดินครับ พระสุมกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ อยากใหญ่เกาะติดเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับมันๆช่ำๆเลยครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นเหรียญพระครูวิมลคุณากรครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ปีพศสองสี่หกหกครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญเก่าครับเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าครับ ด้านหลัง เป็นหลวงปู่สุขครับรุ่นหนึ่งครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับจังหวัดชัยนาทครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ผ่านศึกสงครามมาแล้วครับสงครามโลกครั้งที่สองครับ พระพุทธชินราช อินโดจีนครับ รายการที่สี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ พระดีเมืองมะขามหวานครับอำเภอชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่ห้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ วัดช้างให้ครับ รุ่นหนึ่งครับ รายการที่หกครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ เนื้อชาร์ปรถไฟครับเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ ใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ เลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระกิ่งเงินครับ พระกิ่ง พระกิ่งก้นเงินครับ หลังยันหลวงพ่อแพรครับ ตอกหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับ อักขระเลขยันครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับเมืองสิงห์บุรีครับ พระกิ่งเก่าไม่ทราบปีครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งเงินครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับอักขระเลขยันครับ เนื้อเงินเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบครับ องค์นี้สวยครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับเนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับด้านหลังปั๊มรูป เจดีย์ครับปั๊มหมึกครับ ปั๊มหมึกตายางรูปเจดีย์ครับ สวยๆคมๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าเช้าครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ พระเครื่องมหาชนครับ บางบางเบาเบาครับ ขอบคุณครับ